อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเพชรบูรณ์ออกจากจุดวิวพอยต์ จะให้ดูถนน ในอุทยาน ก็หลังจากนี้ไป ก็จะเป็นทางขึ้นลงขึ้นลงคดเคี้ยวตามไหล่เขา ช่วงจังหวะเส้นทึบนี้เขาจะไม่แซงกันนะครับ พอดีมีรถไล่หลังมา พอทางไกลอย่างเงี้ย ก็จะเปิดให้เขาแซงไป ว่าเราขี่ช้า ก็ให้สัญญาณไฟกัน จุดนี้ก็จะมีหมู่บ้านอยู่ ไม่มาก มีชาวบ้านเอาของ คงจะเป็นเห็ด หน้าผักหวานก็หน้าผักหวาน ออกมาขายข้างทาง ทางก็ถือว่าไม่อันตรายมาก เพราะยังวิ่งเกียร์สามได้อยู่ ถ้าอันตรายจริงๆจะวิ่งเกียร์สามไม่ได้เลย เหมือนกับทาง ทีลอซูหรือจิวฝิ่น เกียร์หนึ่งเท่านั้น และเกียร์หนึ่งชะลอไม่ได้ด้วย ต้องเกียร์หนึ่งเหยียบตลอด จะผ่อน ความเร็วจะผ่อนเกียร์นี่ก็ รถชะลอแรงส่งหมดขึ้นไม่ได้ แต่ถ้าขึ้นเขาแบบ นั้นก็ ให้ดูข้างเขาอีกข้างหนึ่งมันต้องเป็นเหวแน่ๆ เพราะเขาตัดลัดลอดตามไหล่เขา อีกข้างหนึ่งมันต้องชนเขาข้างสูง ถ้ามันถอยหรือมันเสียหลักให้เราเราหันพวงมาลัยถอยเข้าข้างสูงทันที เพราะว่า ถ้าปล่อยมันไหลลงเนินมีหวังลูด ลงเขาแน่ ก็ไม่รู้ ก็ บอกตัวเองไว้เผื่อคนอื่นจะนำไปใช้ สำหรับผมถ้าขับรถ ตามไหล่เขาอย่างนั้น ถ้าเป็นขาลง ถ้ามันเสียหลักเอาไม่อยู่ ให้หันหน้าชนกับเขาทันที เพราะว่าปล่อยลงไปจะแรงมากกว่านั้น ถ้าเป็นขาลงก็หันหลังชนกับ ข้างสูง แต่ถ้ามันเป็นเหวทั้งสองด้านก็ ให้ดูที่ต้นไม้ที่มันหนา หรือไม่ก็ตัวใครตัวมัน จริงๆแล้วเขามีป้ายเขียนให้ระวังช้างป่า แต่ไม่เคยเห็นช้างป่า อันนี้คือผ้าแดง ก็ศาลเจ้า พ่อ แดงครับ คนก็เอาผ้าอะไรมาผูก ที่อยากถ่ายทอดก็คืออยากให้ดูต้นไม้ป่าไม้ ดูธรรมชาติ ข้างบนก็มีรีสอร์ท ข้างในไหนไม่รู้ แต่เป็นเขตรักษา พันธุ์พืชและสัตว์ป่าที่เขียนไว้ ก็ทางตรงก็ เปิดสัญญาณให้เขาแซง แล้วก็ออกข้างทางนิดๆเพื่อจะให้เพื่อนร่วมทางแซง อันนี้คือบ้านวังยาว เขาก็ คงจะมาอยู่ นั้นบ้านมรดกดอย ที่พัก ส่วนที่ขายข้างทางส่วนมากก็มีแต่เห็ด เพราะหน้านี้หน้าเห็ดออก เดี๋ยวมาข้างหน้าจะซื้อ ที่ปัก เผื่อได้ ด่านตรวจอีกห้าร้อยเมตร จะถึงด่านตรวจ ทางเข้าด้านนี้ เพราะว่าอุทยานเขาจะมีด่านตรวจเช็คว่าคนขน ของป่า ทั้งพืชและสัตว์ออกไปจากอุทยานหรือเปล่า ทางโน้นก็จะมีอีกด่านหนึ่ง เขาจะ ทำการตรวจสอบเดี๋ยวผมจะ ไป เช็ค ให้เขาตรวจหน่อยหนึ่ง